AIS ร่วมกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์สนำลูกค้า AIS นมัสการ 3 มหาบูชาสถานของเมียนมา เริ่มต้นด้วยการสักการะพระธาตุมูตาวแห่งเมืองย่างกุ้ง 1 ใน 5 มหาบูชาสถานที่ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาสักการะ นั่งเสลี่ยงขึ้นชมความอัศจรรย์ของพระธาตุอินแขวน สัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของพระมหาเจดีย์ชเวดากองแห่งเมืองหงสาวดี ตลอดการเดินทาง ลูกค้า AIS ได้รับความรู้จากวิทยากรกิตติมศักดิ์อาจารย์เผ่าทองทองเจือ และได้ร่วมทำบุญใส่บาตรพระนับพันรูปที่วัดใจขวาย กราบนมัสการพระพุทธไสยาสน์ชเวตาเหลียว ขอพรกับองค์เทพทันใจ ร่วมพิธีครอบเศียรครอบเกล้าณเจดีย์กาบาเอ และพิเศษสุดกับอาหารฝรั่งเศสระดับมิชลินสตาร์ณเลอปลองเตอร์เรสตอรองย่างกุ้ง
ลูกค้า AIS ทุกท่านติดตามความพิเศษแบบนี้ได้ตลอดทั้งปีทริปถัดไปของเรานะคะ ก็ที่มาลดีฟค่ะ ร่วมสนุกกันมานะคะ